ดูเห็ดนะคะ วันนี้นะคะ ลงเห็ดได้ครบ 1 สัปดาห์คือวันนี้นะคะ ก็เก็บหมดไปเมื่อวานนะคะ ล็อตแรกนะคะ ก็ถือว่าได้ลงเห็ดได้ถูกวันนะคะ เปิดดอกเห็ดได้ถูกวันนะคะ เพราะว่าเราเปิดดอกเห็ดช่วงวันเสาร์ตอนเย็นนะคะ วันเสาร์ตอนเย็นแล้วก็วันจันทร์เราก็เก็บดอกจำหน่ายได้ วันแรกก็ได้ 2 กิโลนะคะ ส่วนวันที่ 2 ก็ได้อยู่ประมาณ 2 กิโลครึ่งนะคะ ส่วนวันที่ 3 ได้เยอะค่ะ 7 กิโลกว่านะคะ ก็ถือว่าการเก็บเห็ดนี้ก็ไปได้สวยอยู่นะคะ ล็อตก่อนหน้านั้นคือถือว่าขาดทุน เพราะว่าก้อนเชื้อเห็ดเรามันไม่เสมอกัน มันก็เรียนรู้ไปค่ะ คนละเจ้านะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวเชื้อเห็ดมันอาหารมันเยอะไหม หรือว่ามันได้มาตรฐานหรือไม่นะคะ แล้วก็ตัวราคาของก้อนเชื้อเห็ดก็จะเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพราะว่าการทำก้อนเชื้อเห็ดมันก็จะมีการใส่ยิปซัม ใส่ปูนขาว ใส่พวกอะไรอ่ะ ไอ้ขี้เลื่อยยางจากยางพาราอย่างนี้นะคะ ก็เอาไปอบอย่างนี้นะคะ ก็เอาเชื้อมาใส่เงี้ย อาหารในถุงมันถ้ามันได้มาตรฐาน แล้วก็การเพาะมันเชื้อเดินได้เท่าเทียมกัน เวลาเปิดดอกเห็ดมันก็จะออกพอดีเลยนะคะ เมื่อวานก็จำหน่ายล็อตสุดท้ายนะคะ ได้อยู่ประมาณ 3 กิโลอีกนิดๆนะคะ เราก็จำหน่ายในราคากิโลละ 8 บาท เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด ตอนนี้ก้อนละ 8 บาท กิโลละ 80 บาทนะคะ ถ้าอยู่ในตลาดเขาขายกิโลละ 100 แต่การจำหน่ายของเราเราก็จะให้เกินไปหน่อย เราจะขายอย่างละครึ่งกิโล แล้วเราก็จะเกินจำนวนขีดก็จะเกินครึ่งไปสักนิดนึงนะคะ ก็เพื่อเป็นเทคนิคการขายแล้วก็ถูกใจผู้ซื้อนะคะ ก็ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ ไม่เอาแบบตรงเป๊ะมากไปหรือขาดนะคะ ก็ผู้ซื้อชอบใจนะคะ เราก็จะได้ขายได้ออกง่ายๆนะคะ แล้วก็มาดูกันว่ามันจะได้กำไรไหมอย่างนี้นะคะ ราคานี้ก็คือหมดดอกหมดรุ่นแล้วหนึ่งรุ่น เดี๋ยวมาดูว่าวันจันทร์มันจะขึ้นมาอีกไหม หรือประมาณวันอังคารนะคะ ก็ถือว่าในครั้งนี้เราวางแผนได้ถูกนะคะ คือออกดอกในวันที่เราเหมาะที่จะจำหน่าย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เราก็อาจจะยากในการจำหน่ายหน่อยนะคะ ตลาดเราก็หายากนะคะ ก็วันนี้ไม่มีเห็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเชื้อครั้งที่ 2 ในการเก็บมันจะห่างกันประมาณกี่วันค่ะเรียนรู้ไปนะคะ เกี่ยวกับดอกเห็ด หลังจากนั้นเราก็จะพัฒนาค่ะ พัฒนามาทำก้อนเชื้อเห็ดเองเลยค่ะ คนเราต้องมีการพัฒนาเนาะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตรดน้ำเห็ดก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ